โอเคทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการรีวิวนักเตะนะ ก็รอบนี้มาเป็นมิกกี้ฟานเดอร์เฟนร่างแพ็คพรีเมียร์ลีกเลย มันมาทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวแล้วซึ่งแพ็คนี้ค่อนข้างที่จะโคตรคุ้มเลยแหละ ก็เริ่มจากการอัพก่อนเลยมาผมอัพเป็นลูกศรซิกแซกหกรองเท้า หก กระโดดเนี่ยแปดค่าพลังเกมรับเนี่ยลูกโล่เนี่ยสิบสองนะ ซึ่งค่าพลังตรงนี้ดูมันก็ยังไม่ได้ boost ลงทีมอะนะ ก็เป็นสไตล์บิวอัพก็เป็นสไตล์ที่ผมอยากได้มานานแล้วในทีมผมไม่ค่อยมีบิวอัพตัวเก่งๆอะก็มีพวกซาลิบาอะไรพวกนี้แต่มันก็ไม่รู้ดีเล่นผมเล่นแล้วรู้สึกแปลกๆอะซาลิบา ค่าพลังก็ โอ วี อาร์ ร้อยลงทีม เออค่าพลังเกมรับค่อนข้างที่จะสุดโหดเลยนะสำหรับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนตัวนี้ Speed Acceleration เก้าสิบสาม เจ็ดสิบแปด ค่อนข้างที่จะโคตรโหดเลยแหละ ความแข็งแกร่ง เก้าสิบ ก็เพียงพอแล้วจัมป์เจ็ดสิบแปด อาจจะดูไม่มาก แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าตัวมันสูงอะฟานเดอร์เฟนมันสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ผมว่าค่าจัมป์แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว stamina แปดสิบห้า โอเค แต่ข้อเสียเลยก็คือฟอร์ม standard แล้วก็ skill ที่มันไม่ครบ เพิ่มแค่ Interception Acrobatic Clearance Heading แค่เนี้ยก็เล่นได้สบายนะสำหรับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแล้วถ้าถามว่าโหดไหมเอาจริงๆอัพ patch ใหม่มานี่กองหลังผมกลายเป็นไก่กรูกันทั้งทีมเลยว่ะก็อาจจะต้องคุมดีๆอ่ะก็ไม่เคยลองบิวอัพเหมือนกันนะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่เกมแรกกันดีกว่าครับ มาเริ่มเลยไอ้น้อง ยก โยฮัน โอ้บูโน่ เมสซี่ ฟานเดอร์เฟนน่ะดักอยู่ ฟานเดอร์เฟนดักได้เปล่า เฮ้ย เฮ้ย มันยกมาอย่างนี้โห อืม patch ใหม่ เฮ้ย ลูกแบบนี้ อุ้ย มันเมตรเก้าสามอ่ะเนาะ มันจะไปพลาดได้ไงวะ ครับ ยังไง กุลิตอุ้ย ฟานเดอร์เฟน ไหนลองบล็อกดิ โอ้โห บล็อกไม่ได้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ครับมาแล้ว ยกไปก่อน คีริยัน เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ อุ้ย อุ้ย ไม่ส่งหรอก ม่วงม่วงมา ลุยโซเลส โอ้โห หน้าต่าง มาแล้วคาน เอ้ย หูฟานเดอร์เฟนอีกแล้ว พลาดซะที่ไหนล่ะ ลูกนี้ หลุยสวยโซเลส ไปแล้ว โอ้โห โล่งๆเลยว่า ฮึบ เฮ้ย อ้าว เวลา สวย ปิโลบน ดับเบิลทัชมา โอ้โห ปั่นไปเลย เรียบร้อย โอ้โห พอๆกันเลยเว้ย โอ้โห ระวัง ระวัง เออ ยกไปก่อน สวย อึ๊บ เอ้า สวย เอ้า แย่แล้วมึง ดักก่อน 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 ฟานเดอร์เฟนนั่นน่ะ ข้างบนมันดักอยู่ เฮ้ย ยังไง ฟานเดอร์เฟน ปิดมุมก่อน ถือว่าทำได้ดีว่ะลูกนี้ จีบาเล่ เอ้ย ยกมาอย่างนี้ ฟานเดอร์เฟนพลาดที่ไหนวะ เฮ้ย เอาไปแล้วหนึ่ง โอ้โห เอ้า อุ้ย เกือบไปแล้วไหมเล่า เฮ้ยระวังเออเคลียร์ไปก่อนเถอะ เฮ้ย ระวังระวังนะมันจะยกโอ้โหมึงยกอีกแล้ว ฟานเดอร์เฟนเอาแปลกๆแต่ได้อยู่มันเตะติดเข่าตัวเองป่ะน่ะ ฮึบฟานเดอร์เฟนยกเอาแย่แล้ว จีบาเล่มันไวนะเว้ยเฮ้ยเฟอร์นันโดตอเรสยา เรียบร้อยเลยฟานเดอร์เฟน มองก่อนเวลาส่งล่างมาฮึบ ไม่ไม่ไปเองเว้ยจังหวะนี้แหละเห็นแก่ตัวยิง โอ้โหอะไรวะหน้า ม่วงไกลๆอีกแล้วโยนบอลอย่างเมตาฟานเดอร์เฟน เอ้ยแย่แล้วหลังหายหมดโอ้โหเวลาเวลายังไงระวังเฮ้ยเรียบร้อยสองตุง เฮ้ยฟานเดอร์เฟนดักก่อนดักก่อนดักไปดักไม่ให้เขาเข้านี่ไงเอาเวลาเข้าแทนส่วนได้ป่าวะ ล่างโล่งๆยังไงเมสซี่เฮ้ยโอ้โห เอ้ยเรียบร้อยว่าหลังเขาลงมาไวจังวะ ปีโลโซเลสปีโลมาค่อยๆเคาะบนต่อ ฮึบ บนลงล่างโซเลส double touch โค้งโค้งเรียบร้อยว่า ยังไงเมสซี่ฟานเดอร์เฟนเอ้ยมันถอยลงไปแล้วบิวอัพ โอ้โหฟานเดอร์เฟนดักนี้โอ้โหกองหลังแพทไม super save เรียบร้อย เลเอายังไงเฮ้ยระวังโอ้โอ้โห หลอก เป้ วิ่งไปก่อนสวยอ้าวชิปหายแล้ว วิ่งลงไปก่อนฟานเดอร์เฟน เอ ไอ วิ่งลงไปเออนะวิ่งลงไปแล้วเมสซี่ตบเข้ามาเร็ว อย่าปิโล เฮ้ยโอ้โหสามเหลี่ยมสามประสานเรียบร้อยเลยว่ะช็อตนี้ โอ้โหยกมาแล้วเดโก้ฮึบฟานเดอร์เฟน นี่ไงโอเคแค่นี้สวนเลยสวนเลยจะหมดเวลาแล้วได้อีกเพหนึ่งบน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  วิ่งไปครับโอ้โหมันเป็นเบโกมี่ว่ะเบโกมี่ ไม่ไหว มาแล้วอลองโซวน เฮ้ยโอ้โหบอลยกอีกแล้วฮึบ เอ็มบัปเป้เอ้ยฟานเดอร์เฟนทำอะไรวะหน้าอย่า โอเคเรียบร้อย โยฮันมาเอ็มบัปเป้โค้งๆดิโค้งๆโอ้โห ไม่มีดวงเลยว่า ปิโล ส่งลงตบลงล่างมา ลงล่างอีกฮึบครับยังไงครับครับเล่นเองเว้ยเอาติด พลิกปั่นโอเค โอ้โหบอลโยนอีกแล้วฟานเดอร์เฟนอืมไม่ได้นะยังไม่ได้นะลูกเมื่อกี้ฮึบ อย่า อย่า เออยังอยู่ สวนได้เปล่าสวนก่อนปิโลยึกยึกยึกยือคืออะไรวะบน เมสซี่เอาเดี๋ยวประทัดเอ้ยอย่าแข็ง ล่างล่างล่าง จบกันมาฮึบ โอ้โหเฮ้ย ฟานเดอร์เฟนเช็คไลน์ดิ เรียบร้อยนี่ไงเช็คไลน์ โอ้ยอย่าโดนนะเว้ยนาทีนี้เลยเอา ฮึบโอ้ยโอ้โหฟานเดอร์เฟนเอาเซฟอีก เคลียร์ ไหนดูแรงหน่อยดิโอ้โห top ห้าร้อยนั่นน่ะคนนี้ โอ้โหกูเจอ rank top เท่าไหร่เนี่ยร้อยแปดสิบสี่ โอ้โหเอริกเดอะคิง เชฟเชงเฮ้ยฟานเดอร์เฟนโอ้โห เอ ไอ ผมกดให้บอทเข้าอ่ะเรียบร้อยเลยว่ะลูกนี้ โอ้ยระวังระวัง โอ้โหบอลโยนมาอีกแล้วเว้ยแพทใหม่ฟานเดอร์เฟนเฮ้ยแพ้เชฟเชงอุ้ยทำได้ดี โอ้โหซัวเรสตบเข้ามาฮึบเป้ อะไรวะหน้า นี่ไงเอาคืนมา ข้างล่างฮึบแทงคืนฮึบ ซัวเรสจอจอ โอ้โหไม่เป่าพรุ่งนี้ไปเลยวะ ยกอีกแล้วว่ะ นี่ไงเออรูปแบบนี้ไม่ค่อยพลาดนะผมชอบนะ ครับ ยกยกมงอุ้ยยิงโอโอเคปัดเข้าไปเลย โอ้โห ฟานเดอร์เฟนเออเนี่ยดู เอ ไอ ดีให้มันวิ่งนี่ฮึบอุ้ย ก็ทำได้ดีอยู่นั่นน่ะ โอ้โห top ร้อยแปดสิบเขาบุกกูไม่หยุดยกอีกแล้วนี่ไงลูกเคลียร์โคตรเท่ โอ้มงแพ้ว่ะโรดี้ เฮ้ยโอ้โซเลสเฮ้ยฟานเดอร์เฟนนี่ไงในเวลานี้แหละ ดักดิดักแกให้เขาเปิดดักแกให้เขาเปิดโอเค โอเค โอ้โหมาอีกแล้ว ฮึบฟานเดอร์เฟนเข้าไปประกบฮึบอูไลเฮอร์เนส อึบโอ้โหดูดีไม่ไหวนะเว้ยพวกตัว epic อ่ะสวนได้เปล่าเอาชิบหายละ อย่า อย่าโอเค ฮึบเฮ้ยโอ้โหช่องนี้อีกแล้วฟานเดอร์เฟนดักดักดักฮึบโอเคเฮ้ยแค่นี้คุ้มแล้วฟานเดอร์เฟน โอ้โหเพท้ายเฮ้ยฟานเดอร์เฟนฮึบไม่เอาไม่ให้ไม่ให้เรียบร้อย โอ้โหเจอแต่คนตึงๆเอ้ยชื่อยังกับนักแข่งเลยคนเนี้ย เฮ้ย ฟานเดอร์เฟนลงไปก่อนวิ่งเก้าสิบกว่าโอ้โหอุ้ยมันวิ่งไวนี่ไงดักเรียบๆเลย เมสซี่ลงล่างฟานเดอร์เฟนดักดิฟานเดอร์เฟนเนี่ยปิดมุมโอ้โห แค่นี้แหละพอใจแล้วเอ้า เฮ้ย อึ๊บ เอ้ยดูดิเอ้ยวิ่งประคองเอ็มบัปเป้อย่างนี้เอาจริงแค่นี้ผมว่าก็โอเคมากๆแล้วนะ เน็ตเวทเฮ้ยโอ้โหไปแล้วหนึ่งฟานเดอร์เฟนเมื่อกี้นี่ไงฟานเดอร์เฟนเคลียร์โอ้โหเคลียร์ไม่ขาดเมสซี่ยายาโอ้โอ้โหใครจะหยุดได้อะลูกแบบเนี้ย ฮึบ อุ้ยนี่ไงเหมือนมีตาหลังอ่ะ นี่ไงเอาคืนมา โอ้แย่แล้วซัวเรส ฟานเดอร์เฟน โอ้โห ทำได้ดี โอเคทุกคนก็จบไปนะสำหรับการรีวิวมิกกี้ฟานเดอร์เฟนร่างแพ็คพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็เอาจริงมันมันเก่งกว่าที่ผมคิดนะ แต่ว่าไอ้ลูกที่มันเหวอๆอะไรเงี้ย เอาจริงผมก็ทำใจไว้แล้ว rank ผมก็เล่นแพ้นี่ก็คือในคลิปลงก็คือเล่น rank นะดิวิชั่นหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เสียดายอะไรที่มันแพ้และเสียแต้มไปก็ได้มาลองให้คนดูดูไง ถามว่าเล่นไหวไหม เอาจริงผมว่าเก่งมากเลยนะ มิกกี้ฟานเดอร์เฟนอ่ะ ไอ้เรื่องลูกเหวอๆก็ตาม patch อ่ะเนาะ ก็หวังว่ามันอาจจะปรับหรือเปล่า หรือเราเกมจะปรับให้หรือเราจะต้องปรับตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับ วันนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ